พูดถึงรองเท้าของ Devin Booker สีล่าสุดกันดีกว่าผม บอกเลยว่าสีนี้โคตรเท่โคตรเฟี้ยว และไม่คิดว่างาน collab เนี้ยมันจะโคตรลงตัวได้ขนาดนี้นะครับผม เป็นคู่นี้เลย Devin Booker Chuck Taylor X Book 1 กลายเป็นกระแสสำหรับวันนี้นะครับผมที่
Wow.
Devin Booker ใส่คู่นี้ลงสนามแรงบันดาลใจของรองเท้าคู่นี้นะครับผม อย่างที่เห็นครับผมได้มาจาก Converse Chuck Taylor เป็นรองเท้าที่ Devin Booker นี้เขาชอบใส่เอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดเที่ยวชุดอะไรที่เขามาเนี่ยครับผมจะต้องมีเจ้า Converse Chuck Taylor อยู่ในชุดนั้น และแม้กระทั่งวัน Media Day NBA 2025 ล่าสุดนะครับผม Devin Booker ยังใส่เจ้า Converse Chuck Taylor มาถ่ายโคตรปั่นครับผม และพิเศษกว่านั้นก็คือ เป็นรองเท้าอีกรุ่นที่มีแบรนด์ 2 แบรนด์อยู่ในคู่เดียวกัน โคตรเจ๋งครับผม